มาถากถางหญ้าเนาะมื้อนี้ ถางหญ้าออกจากแถวสวนยาง นี่ยังหกอยู่ <laughs> อีกโดนเติบเนาะ สวนยางนี่จังสิแปนเนาะ ค่อยๆ เก็บไปตั๊ว เพิ่งมาเฮ็ดงานได้สองมื้อนี่ละ มาเปิดหน้ายางที่เหลือเนาะ เพราะว่าแขวนอันกระโปะกับลวดมามันบ่พอเนาะ ก็เลยบ่ได้แขวน มือใหม่ มือใหม่ มือใหม่หัดกรีด แถมยังได้สวนใหม่อีก <laughs> สิไหวบ่ ไหวบ่ สู้ๆ ไหวคือเก่าหั่นละ นี่ก็ยังบ่มีลิ่มอยู่เนาะ ลิ่มทันได้มี ลิ่มบ่พอ เพราะว่าเถ้าแก่เพิ่นซื้อมามันบ่พอ สงสัยร้านค้าเขาเจ้า สงสัยร้านค้าเขาเจ้ามันเบิดมั้ง สินค้าเบิด สินค้าหมด ก็เลยบ่พอ